มาอีกแล้วจ้า วันนี้ขอนำเสนอ ไก่ต้มโค๊ก หมีชวนชิม พาเข้าครัว เมนูนี้ไม่เคยเฮ็ดมาก่อน ไปซื้อไก่มาหนึ่งตัว เอาตะไคร้ พริกไทยดำ รากผักชี จับยัดดากว่าซั่นว่า อย่าลืมกระเทียมนะ ก็ตำ ก็ตำ ก็เฉาะ ก็เฉาะ ความอร่อยได้ 6 ความสกปรกได้ 10 ก็ปรุง ปรุง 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 ปรุงเข้าไป ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่ซอสหอย ใส่ซอสฝาเขียว ใส่เข้าไป ตบท้ายด้วยใส่โค้ก โอ้ เทใส่เข้าไปให้ท่วมไก่เลย เมนูนี้จะกินได้ไหม คนอื่นทำมา โอ้โห สวยงาม ของเราไม่เน้นสวยงาม ของเราเน้นสุก เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ตั้งไฟ ตั้งไฟเสร็จก็มาเตรียมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ โอ้ย ปั่น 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 กระเทียมนิด พริกหน่อย โอ้ ก็บ่หน่อยนะ เติมน้ำปงน้ำปลาตามใจชอบ ก็ใส่เข้าไป ใส่ไป ใส่ตะพึดตะพือ ใส่มะนาว มะนาว 10 ลูกแล้วเนี่ย ยังบ่เปรี้ยวอยู่ งั้นเราไปดูไก่ โอ้ โอ้โห อร่อยไหมไม่รู้ แต่หน้าตาออกมาก็ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ จกมา จก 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 หมีชวนชิมจก น้ำราด ราด ราดเข้าไป เพิ่นว่าแซ่บ ว่าซั่นว่า